ไม่ว่าของอร่อยจะอยู่ซอกไหนครูกุ๊กขออาสาพากิน ช่วงนี้ได้รับการสนับสนุนโดย A-Team บริการถ่ายวิดีโอระดับ HD และภาพนิ่ง พร้อมทำ Post Production สำหรับงาน Pre Wedding งาน Event ติดต่อไปได้เลยนะครับ ครูกุ๊กเองได้มีโอกาสไปร่วมงานเปิดร้านฮาจิเมะเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ร้านนี้ครับอยู่ตรงถนนพระราม 3 ซึ่งลงทุนไปเยอะเหมือนกันกับการเอาหุ่นยนต์มาเสิร์ฟอาหารในว่าอยากจะให้เกิดความสะอาดนะครับ โดยคุณหมอบีนี่นะครับ ซึ่งเขารักษาความสะอาดเป็นอย่างยิ่งวันนี้ครับ ได้มีโอกาสไปรีวิวเต็มๆ ก็ขึ้นลิฟต์ไปเลยฮะที่ชั้น 3 มาเจอกับหน้าร้านเนี่ยนะฮะโอ้มีหลายรายการมาถ่ายก่อนหน้าเราด้วย มาแล้วครับ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ก็ดูบรรยากาศสิครับแหมหรูหราเกินกว่าร้านอาหารปิ้งย่างทั่วไป แถมมีวิวเป็นพื้นที่สีเขียวด้วย
สวัสดีครับวันนี้ครูกุ๊กพามาทาน อาหารญี่ปุ่นปิ้งย่างนะครับ ที่ร้านฮาจิเมะอยู่เชิงสะพานภูมิพล1 2ย่านพระราม 3นี่เองนะครับ มาถึงก็จะมีพนักงานต้อนรับประจำโต๊ะนี่นะครับ กด confirm ไปปั๊บน้ำจิ้มมาก่อนนะครับ
ที่นี่ครับเขาลงทุนกับระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย แม้แต่การสั่งอาหารก็สัมผัสที่หน้าจอนะครับว่าอยากทานอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราก็ไปตักน้ำดื่มกัน มีหลายชนิดให้เลือกเลยนะครับ
จากที่เราสั่งอาหารที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เสร็จแล้วนะครับ
ไม่อั้นนะที่นี่
มากดเครื่องดื่มครับ ผมเลือกเป็นชาเขียวเย็น เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะกดให้น้องอีกสักแก้วหนึ่งนะฮะ ไปดูว่ามีน้ำอะไรดื่มกันบ้าง
เนี่ยครับหุ่นยนต์ที่เขากำลังขมักเขม้นเสิร์ฟอาหารเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะสิครับเขาก็จะมาเสิร์ฟเช่นกัน
4-5 อย่าง ตอนนี้อาหารมาแล้วฮะ เราก็ เอื้อมมือเข้าไปหยิบได้นะครับ เนี่ยฮะปลาแซลมอนเป็นไงฮะหน้าตาดี ตายละหยิบไม่ทันกระจกปิดไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดใหม่
ที่นี่ระบบคอมพิวเตอร์เขาแม่นยำนะครับ เมื่อหุ่นยนต์เข้ามาเก็บถาด หรือมาส่งอาหารเนี่ยระหว่างนั้นเนี่ยนะครับ กระจกก็จะปิด แต่หลังจากนั้นก็เปิดให้เราหยิบอาหารได้เลย ที่สำคัญนะครับ อาหารที่นี่สดใหม่มากดูสิครับ สีสันของปลาแซลมอน กุ้งทะเลตัวใหญ่ๆ มาถึงพวกเนื้อสัตว์ก็มีทั้งเนื้อนะครับ โดยเฉพาะหมูที่เนี่ยเขาให้เรากินระดับหมูดำนะครับ หมูดำเนี่ยราคาแพงกว่าหมูธรรมดานะครับ
พวกเนื้อสัตว์จะสุกยากนิดนึงนะครับ ผมจะใส่ลงไปก่อน เนี่ยฮะตามด้วยพวกที่สุกง่ายหน่อยอาหารทะเลก็พวกกุ้งเนี่ยนะครับ ใส่ไปเลยครับชอบกุ้งเยอะใส่2ตัวเลยฮะ แล้วก็ปลาแซลมอนเนี่ยนะครับใส่หลังสุดสำหรับผมนะครับเพราะว่า พลิก อีกด้านหนึ่งปั๊บกินได้เลย
ถ้าระหว่างที่ปิ้งย่างแล้วแหมยังไม่สุกนะฮะรอนานไปนิดนึงก็มีข้าวห่อสาหร่ายครับมีให้กินไม่อั้นเลยแต่ละจานเนี่ยมีถึง5อย่างให้เลือกนะฮะ แม้กระทั่งเนี่ยครับเกี๊ยวซ่าของโปรดของครูกุ๊กที่เนี่ยเขาก็ทอดได้น่ากินน่ากินเทมปุระกุ้งนี่ก็กินได้ไม่อั้นเช่นเดียวกันนะครับ
มาร้านปิ้งย่างไม่ได้ช้าเลยฮะเห็นไหมฮะแป๊บเดียวเนื้อสุกแล้ว กุ้งก็สุกพร้อมทานได้แล้วฮะกุ้งไม่สุกมากแบบนี้ผมชอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารสชาติจะดีสักแค่ไหน เนี่ยครับน่าทานขนาดไหน
มาทานอาหารที่นี่รับรองทานไปมีอะไรให้ดูนะครับเมื่อกี้หุ่นยนต์เนี่ยเขาก็เต้นเพลงเกาหลีไปเพลงหนึ่งแล้ว ตอนนี้ทันสมัยครับมาร้องเพลงพี่เบิร์ดบ้าง ทานไปเต็มที่นะครับเขาให้เวลาถึง1ชั่วโมงกับ45นาทีถ้าตะแกรงเริ่ม มีเขม่าหรือมีอะไรจับนะครับกลัวอาหารจะไม่สะอาดก็เรียกพนักงานมาเปลี่ยนได้เต็มที่ครับอาหารปิ้งย่างต้องกินแล้วสะอาดและดีกับสุขภาพด้วยนะครับถ้าเห็นสัญลักษณ์ของร้านฮาจิเมะแบบนี้เชิญเลยนะครับรับรองว่าอาหารอร่อยสะอาดบรรยากาศดีแน่นอนครับ